คุณผู้ชมครับ เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมา UPDATE อาการบาดเจ็บของเจ้านิว ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์กองกลางดาวรุ่งของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บในเกมที่พบกับอาร์มี่ยูไนเต็ดน้องนิวนี่ได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกขาดนะครับ ก็ถือว่าโชคร้ายมากๆเลยล่ะครับ ที่มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปี อยู่ในช่วงของการท็อปฟอร์มณเวลานี้ และก็เป็นกำลังหลักของสโมสรกิเลนผยองรวมไปถึงทีมชาติไทยชุดเตรียมที่จะเล่นเอเชียนเกมปลายปีนี้ด้วยล่ะครับ โดยหลังจากที่ได้เข้ารับการตรวจโดยละเอียดผ่าน เอ็ม อาร์ ไอ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ สปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ ปรากฏว่าบริเวณเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกขาด ซึ่งเบื้องต้นนะฮะ คุณหมอโต้ง คุณหมอพรเทพม้ามณี แพทย์ประจำสโมสร เอส ซี จี เมืองทอง และโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ก็ได้ใส่เฝือกเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ หนึ่ง สัปดาห์ให้กับน้องนิวไว้ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะวางแผนการผ่าตัดในช่วงสัปดาห์ถัดไป ก็เบื้องต้นคาดกันว่า เจ้านิวเนี่ยต้องพักฟื้นรักษาอาการบาดเจ็บประมาณสัก หก เดือน ก่อนที่จะเริ่มมากลับลงสนามได้นะครับ เมื่อวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมาครับ คุณหมอโต้งคุณหมอพรเทพม้ามณีก็ได้นัดเจ้านิวมาตัดเฝือกออกนะครับ หลังจากที่ใช้เฝือก ประคบอาการบวมของ หัวเข่าทางด้านซ้ายนะครับ ไม่ให้มัน เคลื่อนมากไปกว่านี้นะครับ ซึ่งในการมาโรงพยาบาลกรุงเทพมาศูนย์บาแซมในครั้งนี้นะฮะ ก็มี เอส ซี จี นะครับ สปอนเซอร์ใจดีของเราเป็นพี่ต้อกับพี่ยุทธนะครับ ก็เดินทางมาให้กำลังใจเจ้านิวถึงโรงพยาบาลกรุงเทพด้วยล่ะครับ ซึ่งคุณหมอโต้งคุณหมอพรเทพม้ามณีก็ได้กล่าวถึงอาการของเจ้านิวว่าก็เป็นไปอย่างที่ข่าวทราบไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ ตอนนี้ต้องรอ อาการบวมอาการอักเสบลงไปก่อน และหลังจากนั้นก็จะทำการผ่าตัด ซึ่งเบื้องต้นก็คาดว่าจะต้องรักษาอาการบาดเจ็บ หก เดือนด้วยกันนะครับ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของหมอโต้งคุณหมอพรเทพม้ามณี และก็เจ้านิวฐิติพันธ์พ่วงจันทร์กันดีกว่านะครับ
ก็ วันนี้อาการก็ดีขึ้นเยอะนะครับเพราะว่า วันแรกเนี่ย พอหลังจากที่มีการฉีกของเอ็นเนี่ยนะฮะ ตัวเอ็นเนี่ยมีเส้นเลือดเลี้ยงอยู่เวลาที่ฉีกมันก็จะเลือดมันก็จะออกจากการฉีกขาดของเอ็นมันก็จะไหลอยู่ข้างในนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอาการเฉียบพลันคือตอนนั้นน้องก็ขยับไม่ได้ นะฮะเราก็เลยต้องใส่เจ้าเฝือกอ่อนเมื่อกี้ให้อยู่นิ่งๆไว้ กินยาให้หายอักเสบ ก็แต่เราไม่สามารถจะใส่ไว้นานจนมากเกินไปเพราะว่าอาจจะทำให้เข่าเนี่ยติดได้นะครับก็ประมาณสัก สามสี่ วันเนี่ยพอละให้ลดอาการอักเสบเฉียบพลันลงไป พอ หลังจากนี้ไปก็จะ น้องก็นิวนิวก็จะเริ่มทำกายภาพบำบัด นะฮะเพื่อฟื้นคืนเรื่องของการขยับนะฮะแล้วก็เราก็จะมีตัวกระตุ้นไฟฟ้า เพื่อให้กระตุ้นให้กล้ามเนื้อมีการหดตัวโดยเพราะว่าเรารู้ว่าทิ้งตัวนี้ไว้นานกล้ามเนื้อก็จะเล็กลงนะครับเราก็จะทำให้กล้ามเนื้อยังคงสภาพตรงนี้อยู่ตลอดนะครับเพื่อจะได้หายได้อย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้ก็อาการยุบอาการอักเสบก็ดีขึ้นเยอะละพอสมควรแล้วล่ะแต่ว่า ก็ยังไม่พอเพราะว่าเราต้องรอให้มันยุบจริงๆเราถึงจะ ควรจะเป็น เวลาที่เหมาะสมสำหรับการการผ่าตัดนะครับ
คาดว่าต้องนานไหมครับ
ก็ก็เป็นหลักการทั่วไปอะครับของฟีฟ่าคือว่าเราจะไม่อนุญาตให้ นักนักฟุตบอลที่ได้รับบาดเจ็บเกี่ยวกับเอ็นไขว้หน้าหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า เอ ซี แอล เนี่ยกลับมาก่อนหกเดือนนะครับเพราะว่า เหตุผลทางด้านการความแข็งแรงของเอ็น ที่เราใส่ที่เราทำไปเนี่ย จากจากการทดลองจากอะไรต่างๆเนี่ยมันเอ็นตัวเนี้ยไม่เคยจะแข็งแรงก่อนหกเดือนเลยถึงแม้ว่าเราจะทำกล้ามเนื้อต่างๆให้เพียบพร้อมอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มา ของเวลา ที่สั้นที่สุดที่จะอนุญาตให้นักกีฬาไปเล่นได้ก็คือหกเดือน นะครับแต่ก็อย่างไรก็ตาม จากประสบการณ์ศูนย์ศูนย์เราเนี่ยเราก็ เป็นเขาเรียกว่ามี acceleration program ก็คือโปรแกรมที่เร่งสำหรับนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยส่วนใหญ่ของเราก็กลับไปเล่นที่ประมาณสักเดือนที่ แอบไปเล่นแล้วเดือนที่สี่ครึ่งเดือนที่ห้าบางทีก็ไปเล่นแล้วเหมือนกันนะครับแต่จริงๆก็ไม่ไม่ได้เป็น
อืมค่ะ
recommend โดย FIFA เนาะ FIFA recommend ที่หกเดือน up
อืมค่ะเรื่องของวันนัดผ่าตัดนี่ยังไม่ได้ระบุหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงครับรอให้มันยุบบวมจริงๆหนึ่งต้องยุบบวมสองนิ้วต้องสามารถขยับงอเหยียดได้โดยที่ไม่มีความเจ็บมากนัก
อืม อืม
นะครับ นั่นแหละคือเป็นสองอย่างที่ที่เราต้องการก่อนจะผ่าตัด
อืม
ถ้าเราผ่าตัดอย่างนี้อยู่เนี่ยมันจะมีปัญหาหลังผ่าตัดก็คือข้อติดอะไรเยอะเลยซึ่งซึ่งเมื่อเมื่อนับกับการที่เราจะรอไปนิดนึงจะดีกว่าที่จะทำเลยแล้วไปรอแก้ทีหลัง
อืม อืมอืมค่ะ แล้วส่วนตัวนิวตอนนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็ดีขึ้นจากจากวันแรกที่เจ็บครับ แล้วก็ เริ่มจะยุบลงเรื่อยๆครับ แล้วก็อาการปวดลดน้อยลง
อืม
จิตใจจิตใจอ่ะ
จิตใจก็ดีขึ้นนะ ผมว่าเสียดายโอกาสที่ไม่เล่นฟุตบอล กับเมืองทองแล้วก็ทีมชาติมากกว่า
อืม เรารู้สึกกลัวไหมเพราะเราไม่เคยมีการบาดเจ็บแล้วก็แบบจะกลัวเรื่องของการผ่าตัดไหมว่าจะกลับมาเหมือนเดิมไหมอะไรไง
ผมว่ามันก็แน่นอนแล้วฟุตบอลมันก็ นักฟุตบอลมันต้องมีบาดเจ็บอยู่แล้ว แล้วทุกคนอยู่ที่ผมโชคร้ายไปหน่อยที่เจ็บนานไปหน่อย แต่ว่า มันยังมีเวลาผมอายุยังน้อยก็น่าจะฟื้นกลับมาทันอยู่แล้ว
อืมนะคะยังไงฝากถึงแฟนบอลแล้วกันเพราะว่ามีคนติดตามอาการ
อืมก็ขอบคุณแฟนคลับหรือแฟนบอลทุกคนที่ให้กำลังใจนิวมาตลอดครับ แล้วก็ขอบคุณจริงแล้วว่าสัญญาว่าถ้าหายต่อไปผมจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ฟิตร่างกายให้กลับมาเหมือนเดิมให้ได้ครับ
ดีกว่าเดิมดิ
ดีกว่าเดิมด้วย
เออ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอขอบคุณค่ะ
ก็เมืองทองทีวีของเราก็ให้กำลังใจเจ้านิวฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ด้วยนะครับ เจ้านิวยังอายุน้อยอยู่นะครับ ยังไงก็กลับมาได้เหมือนเดิมอย่างแน่นอน และที่สำคัญอาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะว่ากันว่าเจ้านิวเป็นคนที่ขยันมุ่งมั่นในการฝึกซ้อม และมีพื้นฐานครอบครัวที่อบอุ่นอีกด้วยล่ะครับ คุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณน้องเนี่ยคงจะให้กำลังใจเจ้านิวอยู่เบื้องหลังนะครับคิดว่า หก เดือนในการรักษาอาการบาดเจ็บ รวมไปถึงการกายภาพบำบัดอีกเดือน สอง เดือนเนี่ยจะทำให้เจ้านิวกลับมาแข็งแกร่งมากกว่าเดิมครับ เมืองทองทีวีและสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ขออวยพรให้เจ้านิวหายจากอาการบาดเจ็บครั้งนี้ไวๆด้วยนะครับ อาการของเจ้านิวฐิติพันธ์คล้ายๆกับหนุ่ยหรือเปล่าครับ
โอ้ เป๊ะเลยครับ อาการเดียวกันเลยครับ ก็คือ เอ ซี แอล เนี่ย เอ็นไขว้หน้า เอ็นไขว้หน้าขาด ต้องรอแบบว่าให้ลดอาการบวมของมันลงก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่ง จากนั้นก็ค่อยจะทำการผ่าตัด ก็พักอย่างน้อยเนี่ย หก เดือนแน่นอนครับ
ของหนุ่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ของผมใช้เวลา หก เดือนครับ หก เดือนแล้วก็ถึงจะสามารถลงมาจ็อกลงมาเล่นกับฟุตบอลก็ประมาณ หก เดือนกว่าๆครับ
ซึ่งคิดว่านิวน่าจะกลับมาเหมือนเดิมได้อย่างเช่นหนุ่ยใช่ไหมฮะ
ผมก็หวังว่างั้นครับ เพราะว่านิวเนี่ยเป็นคนขยันที่เท่าที่อยู่กันมา นิวเป็นคนขยันแล้วก็ตั้งใจมาก แล้วก็หวังว่าอยากให้น้องกลับมาช่วยทีมของเราเนี่ยให้ไวที่สุด แล้วก็หวังว่าน้องกลับมาให้เหมือนเดิม แล้วก็เก่งกว่าเดิมด้วยครับ